สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ครับพูดแนะนำตัวแล้วก็ character หน่อยครับ
ครับผมก็ผมอ๋อง สิทธาหรือว่าเกรียงไกรครับผมเล่นเป็นอาทิตย์ครับผม character นี้เป็นหนุ่มอารมณ์ดีครับผมแล้วก็ทำอาชีพเป็นบาร์โฮส
อืมเมื่อกี้ดูเหมือนไม่ค่อยบอกเลยไม่ค่อยพูดเลย
ใช่ด้วยความที่แบบว่าเป็นตัวละครลับนิดนึงครับผมพอเข้ามาแบบว่าในความสัมพันธ์ที่จะทำให้ตัวละครของทั้งแทนแล้วก็ญดาเนี่ยมีอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้นอ่าใช่ครับ
มีอะไรเปล่า แล้วความยากง่ายในบท character นี้เป็นยังไง
ค่อนข้างจะง่ายครับผมด้วยความที่แบบเราเล่นเราเล่นเป็นคนดีเนาะแล้วก็มีความกะล่อนมีความบริการเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างที่จะเล่นค่อนข้างเล่นเป็นตัวตัวของตัวเองนิดนึง
เรียกว่าก็คือสนุกกับ character นี้
สนุกครับผมแล้วก็พี่เดวิดค่อนข้างที่จะปล่อยฟรีมากสามารถจัด character ได้เองจะเล่นอะไรก็เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยดูว่าแบบเออเราเล่นเข้ากับเรื่องไหมประมาณนี้
แล้วเบื้องหลังในกองเป็นยังไงบ้างเพราะเห็นบอกว่าเป็นเราเป็น
ครับ
หนุ่มสามคนที่เหลือเป็นสาวๆหมดเลย
ก็ค่อนข้างจะด้วยความที่ในกองเนี่ยมีผู้หญิงเยอะมาก <laughs> อย่างที่พี่บุ๊คบอกก็คือเราห้องเราค่อนข้างต้อง save ตัวเองเพื่อไม่ให้แบบว่าคนในกองเนี่ยเขาฮือฮากันเวลาถอดส้งถอดถอดเสื้อถ้าเป็นแบบกองผู้ชายเยอะหน่อยอ่ะเราก็จะแบบถอดเลยแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยเพื่อเพื่อแบบความเร็วอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าพอเป็นกองเนี่ยเราก็ต้องแบบหาที่นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อแบบเปลี่ยนชุด
อืม อืม อ่าแล้วเบื้องหลังสนุกสนุกยังไงบ้างมีมีแบบใครแกล้งใครอะไรยังไงไหมว่าเวลาพักผ่อนอ่ะ
ส่วนมากจะเป็นเชียดาแข้งแทนฮะ <laughs> ด้วยความที่เขาก็ค่อนข้างใหม่ด้วยแล้วก็แบบว่าทั้งการแสดงแล้วก็การอะไรแบบเนี้ยก็จะมีพี่ยดาคอยแบบคอยไกด์คอยช่วยอะไรให้ครับผมก็สนุกแล้วก็น่ารักดีฮะเพราะหลังกล้องนี่คือแบบเขินอ่ะ
อืม อืมเขาแกล้งยังไงบ้างไหนเล่าเล่า
ครับผม เขาแกล้งกันคือแบบว่าคอยแบบคอยจับผิดหรือว่าคอยเล่นคอยไกด์ทางการการเล่นต่างๆให้ครับ
moment นี้ อื
พี่ดานี่เป็นตัวชูโรงเลยไหมในกองถ่าย
ม
ใช่ครับเขาเขาอารมณ์ดีอะครับแล้วก็ friendly มากแบบว่าเป็นสีสันของกองเลยก็ได้ครับผม
อืมอ่ะแต่แต่แต่เขาก็ต้องเหมือนกับว่าต้องเขาไม่สบายอยู่ไงแล้วเขาต้องดูแลตัวเอง
ใช่
ยังไงบ้าง
ขนาดเขาดูแลตัวเองนะเขายังคอย entertain ภายในกองถ่ายให้แบบมีสีสัน
อืม
ครับผม ก็อาจจะมีแบบบางทีอะเขาเหนื่อยมากเขาก็อาจจะแวะไปงีบบ้างแวะไปอยู่กับตัวเขาเองบ้างอะไรเพื่อ save energy เขาในการเข้าซีนต่างๆครับผม
มีแชร์อะไรกันบ้างไหมคะแชร์
อืม
ครับ
เรื่องราวแบบว่าอ่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างที่เขาเป็นมีมีแชร์บ้างไหม
ตอนนี้ยังอาจจะไม่ได้ลงลึกครับผมด้วยความที่แบบเราก็มาเป็นรับเชิญเนาะอาจจะไม่ได้แบบว่าคุยกับเขาเยอะมากถึงขนาดที่แบบลงลึกถึงเรื่องนั้นใช่ก็จะเล่นกันแบบผิวๆเขินๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
รับเชิญโชว์
ครับผม
โชว์ล้างของว่ะ
ไม่มีโชว์ครับ
จริงเหรอ
เสียดายมาก ครับผมก็อาจจะมาผ่านแวบๆแต่ใส่สูทมิดชิดหมดเลย
อ่า
ใช่
อาจจะเสียดายนิดนึง
เสียดายนิดนึง
ค่ะ
ก็เรียกว่า smart smart smart
smart ครับผมครับก็จะเป็นทรงแบบ look นักธุรกิจนิดนึงอารมณ์ดีครับผมแล้วคอยชวนคุณแพนคุยหา moment น่ารักรักให้กันครับผม
แต่อย่างชุดชุดมิดชิดนี่คืออึดอัดไหม
อืม
โอ้โหผมเป็นคนขี้ร้อนนะพี่ <laughs> ด้วยความที่เราเป็นคนขี้ร้อนอ่ะเราก็จะขนาดใส่สูทบรรยากาศไม่ได้ร้อนมากแต่ว่าเหงื่อแตกพลั่กอะไรเงี้ยฮะใช่ก็อาจจะมีทีมที่คอยมาซับเหงื่อเยอะหน่อยขนาดมาน้อยยังต้องมาแบบเตรียมผ้าขนหนูเตรียมพวกทิชชู่มาคอยซับเหงื่อให้ผมอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะ on แล้วแล้วเดี๋ยวมีงาน First Premiere ด้วย
มีฮะมีครับ
อ่าเล่านิดนึงงานจัดที่ไหนอะไรยังไง
First Premiere อันนี้ผมไม่แน่ใจ
เอกมัย
มีวันวันอาทิตย์
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยอะพี่เออ
ไม่รู้พูดไปไหน
อ่าโอเค
ครับ
แล้วก็ฝากซีซีรีส์เรื่องนี้
อ๋อนะฮะก็ฝากซีรีส์เรื่องเรื่อง Play Park นะครับผมก็เป็นมุมน่ารักน่ารักอารมณ์ดีของความสัมพันธ์ของหญิงกับหญิงครับผมซึ่งทั้งแทนและญดานี่คือแบบน่ารักทั้งในจอและนอกจอ
อืม
ผมเองยังเขินเลยครับผมครับ
อ่าแล้วฝากติดตาม
ครับฝากติดตามด้วยครับผมวันที่ 20 นี้เป็นตอนแรกสองทุ่มครึ่งครับ
อ่านอกจากผลงานนี้มีผลงานอะไรอีกไหมครับ
มีอะไรอีกอะ
ตอนนี้ก็มีเพิ่งถ่ายละครจบไปครับผมเรื่องสองหัวใจที่มีพี่แบร์พี่เจมส์พี่แพนด้าเล่นเล่นด้วยเป็นหนังแนวเอ้ยเป็นละครแนวบู๊แอคชั่นแล้วก็ดราม่ารับรองว่าโอ้โหสู้กันดุเดือดมากๆแล้วก็มีฉากแอคชั่นฉากดราม่าเยอะมากๆครับซึ่งเพิ่งเพิ่งถ่ายจบไปตอนนี้อยู่ระหว่างการตัดต่ออะไรเงี้ยฮะอาจจะได้
อืม
ดูกันในช่วงสิ้นปีเป็นเป็นต้นไปครับผม
อ่า เรา character ในการบู๊หน่อยสิยังไง
โอ้โห character ถ้าเรื่องนี้ผมค่อนข้างเป็นคนดีอ่ะฝ่ายด้วยความที่มัน mood ของเรื่องเนี่ยครับถ่ายในช่วงย้อนกลับไปยุค 90 แต่ผมเนี่ยก็เป็นเป็นตำรวจคนหนึ่งแล้วกันอ่าที่แบบว่าคอยไล่จับคนร้ายพวกแก๊งอันธพาลต่างๆครับผมมันก็จะมีความเป็นแบบคอยไล่จับคอยดูตามกฎหมาย
เล่นกับพี่แบร์
ใช่ครับผม
เป็นยังไงบ้าง body เรากับ body เขา
เหมือนแข่งกันอะ <laughs> ด้วยความที่หุ่นเนี่ยของแต่ของแต่ละคนเข้าในเรื่องมันต้องแบบชัดมากเพราะมีทั้งพี่แบร์ทั้งพี่เจมส์ซึ่งสองเนี่ยเขาเล่นเป็นนักมวยด้วยครับผมเขาก็จะมีช็อตถอดเสื้อถอดสู้กันเยอะ เราก็ไม่สามารถจะน้อยหน้าได้ แล้วมีพี่แก๊ปเข้ามาอีกคนซึ่งคนนี้แบบหุ่น lean ชัดมากๆ ถ้าเราน้อยหน้าได้คือแบบแพ้ก็เลยแข่งกันกิน
อืม
lean กิน clean แล้วก็อวดหุ่นกันอะไรประมาณนี้
ให้คะแนนใคร body แบบรักษาดีที่สุด
โอ้ แน่นอนว่าต้องพี่แบร์
อืม
เขาทั้งระเบียบวินัยทั้งการกินพี่แบร์ไม่มีหลุดเลยครับผมทุกๆอย่างเนี่ยวินัยเขาถึงมากๆครับ
อืม อืม
มีต้องอัพอะไรบ้างไหมเนี่ย ว่าคิดว่าเราด้อยของเขาเนี่ยให้ทำอะไร
ก็อาจจะเป็นด้านการแสดงครับเพราะว่าเราถือว่าเรายังเป็นน้องใหม่เนาะก็อาจจะขอคำแนะนำจากพี่ๆเขาเยอะมากครับทั้งจังหวะการเล่นเล่นให้ละเอียดขึ้นหรือวิธีการแสดงอารมณ์ต่อกล้องอะไรเงี้ยครับซึ่งการเล่นเข้าเข้าด้วยกันกับพี่ๆหลายๆคนมันก็ละลายพฤติกรรมกันแล้วก็ทำให้เราได้ความรู้ของเขาเยอะมาก
อืมแล้วการ action นี่เป็นไงมีผิดพลาดหรือผิดคิวอะไรกันบ้างไหม
ครับ มันก็อาจจะมีบ้างเนาะพี่เนาะด้วยความที่แบบว่ามันเป็นแอกชันจ๋าๆอะไรเงี้ยมีปืนมีระเบิดมีอะไรเงี้ยอาจจะมีผิดพลาดบ้างเช่นแบบว่าล้มหรือแบบโดนไม้โดนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติของพวกถ่ายละครแอกชัน
อืมแต่ตัวเราไม่บาดเจ็บ
ไม่บาดเจ็บครับผมก็จะมีแบบว่าแสบๆนิดหนึ่ง <laughs> ครับผมแต่ก็สนุกดีครับ
มีความแปลกใหม่ในงานที่ทำของของที่ผ่านมาไหม
ครับ ค่อนข้างแปลกใหม่แทบจะทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าด้วยความที่แต่ละกองอะก็มีวัฒนธรรมแล้วก็วิธีการถ่ายที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ในอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยที่ต้องเล่นละเอียดขึ้นต้องเล่นเร็วเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับก็เป็นประสบการณ์ที่เยอะมาก
ครับจบจบงานถ่ายทำนี้มีเพิ่มเติมอีกไหมฝากเลยเชิญจ้ะ
ๆอ๋อถ้าฝากนะครับนอกจากละครสองหัวใจแล้วก็จะมีละครอีกเรื่องหนึ่งของช่องด้วยนะครับแต่ว่าอาจต้องอุบเอาไว้ก่อนเป็นโปรเป็นโปรเจกต์ที่กำลังอยู่ในอยู่ในขั้นเวิร์กช็อปครับผมแล้วก็ซีรีส์วายที่มันลูกทุ่งครับผมที่อาจจะได้ดูกันในช่วงปลายๆปีครับผมครับ
โอเคฝากช่องทางติดตามของน้องเลยจ้ะ
ครับผมก็ฝากติดตามไอจีอ๋อง underscore สิทธานด้วยครับครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ